สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนค่ะ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราก็จะมาดูกันให้ล่วงหน้าเป็นประจำแบบนี้ทุกๆเดือนกันอยู่แล้วนะคะ อยากจะฝากไว้เลยนะ ชาวมิถุนท่านใดที่ยังไม่กดติดตาม ก็ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สมัยด้วยนะคะ สมัยจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอออกมาเรื่อยๆเลยค่ะ ท่านใดนะคะที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมิถุน สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ได้ทราบหรือว่ายังไม่ได้ทำการเช็คนะคะ ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้เช่นเดียวกันค่ะ ผู้ที่เกิดในรักผู้ที่เกิดในราศีมิถุนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มิถุนายนจนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมโดยประมาณนั่นเองนะคะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เรามาเริ่มกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน ว่าในเดือนกันยายนนี้จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนมีดาวพระพุธเป็นดาวประจำตัวนะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนนั่นเอง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ยาวเป็นต้นไปนะคะ ดาวพระพุธจะได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี และได้เป็นมหาอุดอยู่ในเรือนพันธุนะคะ ยาวจนถึงวันที่ สิบเก้า กันยายนกันเลยทีเดียวนะ เจ้าตัวเป็นมหาอุดเป็นเกษตรด้วย หมายถึงอะไร คุณจะมีความอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะคะอุดมสมบูรณ์ตรงนี้เนี่ยสมัยต้องขอท้วงติงนิดหนึ่งว่าหลายๆคนชอบมุ่งไปถึงเรื่องของเงิน เงินในบัญชีฉันจะเพิ่มขึ้นใช่ไหม ฉันจะมีรายรับเข้ามาใช่ไหม ไม่ได้หมายถึงเรื่องเงินเพียงอย่างเดียว การที่ดาวเจ้าตัวเป็นเกษตร การที่ดาวเจ้าตัวเป็นมหาอุดนั้น คุณจะมีความอุดมสมบูรณ์ ทั้งเรื่องของสุขภาพร่างกายที่มันแข็งแรง จิตใจที่มันเบิกบาน กำลังใจเต็มที่ ร่างกายพร้อมที่จะลุยงานเต็มเปี่ยมนะคะ มีกำลังใจพร้อม คนรอบข้างสนับสนุนดี รวมถึงเงินทองมันจะไหลมาเทมาด้วย มันไม่ได้หมายถึงเรื่องเงินเพียงอย่างเดียว อันนี้ก็ต้องขอทำความเข้าใจก่อนนะ การที่ดาวเจ้าตัวเป็นเกษตรและมหาอุดหลายๆคนรอและคาดหวังว่าฉันจะต้องได้รับเงินทองไหลมาแน่นอน มันไม่ได้หมายถึงเงินทองอย่างเดียว มันยังหมายถึงร่างกายที่พร้อม จิตใจที่พร้อม คุณมีความขยันเต็มที่ที่จะลุยทำการสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั่นเองนะคะ การที่ดาวเป็นเกษตรและเป็นมหาอุดเนี่ยอยู่ที่ตัวคุณเอง ตัวคุณเป็นเกษตร คุณต้องมีกำลังใจค่ะ คุณต้องมีพลัง คุณต้องบริหารจัดการชีวิตให้ลงตัวให้ได้ มันจะส่งเสริมดีไปในระยะยาวมากๆเลยนะคะ การที่ดาวเจ้าตัวเป็นเกษตรและเป็นมหาอุดแบบนี้ มันเป็นช่วงดี มันเป็นช่วงจังหวะดีๆในการทำสิ่งใหม่ๆนั่นเอง และสามารถที่จะทำในสิ่งที่คุณทำอยู่กิจการงานต่างๆ ให้ประสบความสำเร็จบรรลุบรรล่วงได้อย่างแน่นอนนั่นเองนะคะ เรามาดูกันที่ดาวดวงแรกกันเลย นั่นก็คือดาวพระพฤหัสค่ะ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงาน และเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณ ก็ได้โคจรมาเป็นเกษตราธิบดีมาเล็งลัคนาอยู่ที่เรือนปัตตนิ ตรงนี้เนี่ยดาวพระพฤหัสมาเล็งลัคนา แล้วมาเล็งอยู่ที่เรือนปัตตนิแบบนี้ ใครโสดบอกเลยนะคะ คุณจะมีโอกาสได้เจอคู่ ได้เจอคนที่ถูกใจ ได้เจอคนที่เขาจริงใจกับคุณ มีคนเข้ามาขายขนมจีบ มีเสน่ห์เอามากๆเลยนะคะ ทำไมทำไมถึง ทำไมทำไมถึงพูดถึงการมีความรัก ทำไมถึงพูดถึงการมีเสน่ห์ ทั้งๆที่ดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนการงานและการเงิน ก็ตำราเขาบอกว่าพระพฤหัสเล็งลักเนี่ย มันมีโอกาสที่จะได้เจอเนื้อคู่ เจอคู่ครอง เจอคนรักนั่นเองค่ะ ดาวการเงินมาเล็งลัคนาแบบนี้มันดีในจังหวะหนึ่งแล้ว ดาวการงานมาเล็งลัคนาแบบนี้ดีอีกจังหวะหนึ่งประกอบกันไปเลยนะคะ แสดงว่าชาวลัคนาราศีมิถุนจะดีทั้งการงานและการเงิน มีคนมาคอยสนับสนุนช่วยเหลือ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าเป็นคนที่มีฐานะดี มาให้การแนะนำมาให้การส่งเสริมนะคะ รวมถึงการได้ลงทุน ลงหุ้นลงทุนร่วมกันด้วยนั่นเองนะ ทำให้การเงินของคุณสะพัดไปได้ ทำให้สามารถมีช่องทางทำเงินใหม่ๆเพิ่มเข้ามาได้เช่นเดียวกันค่ะ การที่ดาวพระพฤหัสมาเป็นเกษตรและเล็งเล็งลัคนาอยู่ที่เรือนปัตตนิตรงนี้ ไม่ได้อยู่เพียงคนเดียวนะคะ ยังมีดาวพระเสาร์มาร่วมเล็งลัคนาด้วย ดาวพระเสาร์นั้นโคจรมาจากเรือนมรณะนะคะ มรณะหลายๆคนตกอกตกใจ มรณะเนี่ยหมายถึงมาจากสิ่งที่ไม่ดีหรือเปล่า ไม่ใช่เลยนะ มรณะหมายถึงสิ่งเก่าๆ มรณะหมายถึงหนี้สิน มรณะหมายถึงมรดกก็เป็นไปได้นะคะ ตรงนี้จะต้องบอกเลยใครที่มีลูกหนี้อยู่นะ ทวงแล้วทวงอีกไม่จ่ายสักที มีเกณฑ์ที่เขาจะนำเงินมาชำระหนี้คุณ เป็นไปได้นะ ชาวลัคนาราศีมิถุนจะต้องบอกเลยนะคะ และงานเก่าๆ โปรเจกต์เก่าๆนะคะ ไอเดียเก่าๆที่คุณเคยคิดไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วว่าอยากจะทำ ติดช่วงโควิดไม่ได้ทำสักที จังหวะนี้เป็นจังหวะที่คุณจะหยิบโปรเจกต์เหล่านั้นขึ้นมาปัดฝุ่นแล้วก็มาพัฒนาปรับปรุงให้มันดีมากยิ่งขึ้น การที่ดาวพระเสาร์และดาวพระพฤหัส มาอยู่ร่วมกันเนี่ยมันย่อมเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ และมันเองก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงให้ไปสู่ในจุดที่ดีมากยิ่งขึ้น หรือว่าจะเปลี่ยนแปลงแล้วมันแย่ลง คุณจะต้องรู้จักพัฒนา ปรับปรุงก่อร่างสร้างตัว รวบรวมความคิดของคุณนะคะ ให้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วนำไปสู่สิ่งที่ดีมากยิ่งขึ้น อันนี้ต้องบอกเลยว่าต้องใช้ความสามารถของตัวคุณเอง คุณจะรอพึ่งคนอื่นไม่ได้เลย การที่ดาวเจ้าตัวเป็นเกษตร ตัวคุณมีพลังมากพออยู่แล้ว ตัวคุณมีความคิดมีแรงมากพออยู่แล้วนะคะ ขอขอแค่ว่าอย่าท้อ ขอแค่ว่าอย่าถอยกับกับดวงชะตาชีวิต อย่าท้ออย่าถอยอย่าตั้งคำถามเยอะนะคะ ให้เดินหน้าให้ลุย แล้วความสำเร็จจะรออยู่นั่นเองค่ะ ต่อมานะเรามาดูที่ดาวพระศุกร์กันบ้างค่ะ ดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ และเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ วันที่สองกันยายนนี้จะมีการโคจรเข้าเรือนการเงิน ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค แต่อย่างที่บอกไปดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ และเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ ถ้าเราจะพูดถึงความเป็นปุตตะก่อนนะ เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะก่อนนะ สิ่งใหม่ๆจะนำมาซึ่งการเงินการทองที่ดีให้กับคุณนะคะ จะมีโชคดีเข้ามาในเรื่องของการงานและการเงิน ใครที่เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆจะส่งผลดี ใครที่เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆจะมีบุตรบริวารคอยช่วยเหลือสนับสนุน มีคนส่งเสริมผลักดันดี มีโชคมีลาภเจรจาติดต่ออะไรสำเร็จ แต่ถ้าเราจะมองในมุมของเรือนวินาศ ดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศด้วยเช่นเดียวกัน โคจรเข้าเรือนการเงินได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค การเงินการทองที่ได้มาเยอะแยะมากมายนั้น จะต้องรู้จักเก็บออมให้ดี เพราะมันมีโอกาสที่จะรั่วไหล มีโอกาสที่จะหมดไปกับเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องนะคะ และคำว่าราชาโชคตรงนี้มันมีโชคเข้ามา มันมีลาภเข้ามา ใครเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็มีโอกาสที่จะได้ถูกรางวัลนั่นเองนะ ต้องแสดงความยินดีไว้ด้วย แต่เราอย่าประมาท เราจะต้องรู้ว่าอย่างน้อยมันมีความเป็นวินาศมาคอยควบคุมมาคอยกำกับเราอยู่นะ ดาวพระศุกร์เป็นดาวแห่งแห่งความสวยงาม เป็นดาวเปลือกนอกนะคะ ถ้าเป็นคุณผู้หญิงเนี่ยอาจจะหมดเงินไปกับเรื่องของความสวยๆงามๆ เครื่องสำอางเสื้อผงเสื้อผ้ากระเป๋า ถ้าเป็นคุณผู้ชายก็อาจจะหมดไปกับอ accessory ต่างๆ กางเกงยีนเข็มขัด นาฬิกานะคะ หรืออาจจะเป็นการซื้อของให้แฟน หรือหมดไปกับการท่องเที่ยวก็เป็นไปได้นะคะ ตรงนี้ก็อยากจะให้ระมัดระวังเรื่องการเงิน วางแผนเรื่องการเงินไว้ด้วย จะดีมากๆเลยนะคะ คร่าวๆเท่านี้ค่ะ สำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมิถุน อยากจะฝากไว้อีกสักนิดนึงนะคะ ชาวมิถุนทุกท่าน อยากจะให้หมั่นทำบุญทำทานนะ การทำบุญไม่จำเป็นว่าจะต้องทำที่วัดเพียงอย่างเดียว คุณสามารถทำที่ไหนก็ได้ ที่มูลนิธิ ที่โรงพยาบาล ที่บ้านเด็กกำพร้า ทำกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือทำกับเด็กแถวแถวบ้าน ได้หมดเลย แค่ขอว่าให้หมั่นทำบุญ บุญจะได้เป็นเอ่อ จะได้เป็นตัวหนุนนำและส่งเสริมดวงชะตาของเราให้ไปสู่ในจุดที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ก็ฝากไว้เท่านี้นะ สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ